ไอติมครับ เชิญอาจารย์พนิชครับ
มาดูครับมวยเล็กๆมวยต้นกล้า ทำไมต้องขอ5 ยกครับ เซียนมวยต้องดูครับ เจ้าไฟแดงนี่เทพมงคลครับน้ำเงินนี่ก้องวนา โอ้โห มาดูครับความแข็งแกร่ง เชิงมวยชั้นมวย ของทั้งคู่ครับ
ซ้ายแม่นๆเลย ไอ้ก้านคอมันอ่ะ ก้านคอมันเลย
ดูครับ ดูชั้นดูเชิงดูหลักครับดูเหลี่ยมครับ
แล้วมีหมัดด้วยลูก ไม่ต้องรีบใจเย็น กลัวก้านคอเลย
นี่เป็นยกแรกครับ ดูในครับ วัดพละกำลังกันแล้วครับ
กดไว้แทง ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ
ดูความสวยงามครับดูศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับเด็กๆ
ซ้ายไปไหน หมัดด้วยลูกหมัดด้วย
ประเภทมายานี่ไม่มีแน่นอนครับ ดูในครับ แลกเข้าคุณเข่ามาผมคืนเข่า พลิก
กวินส่งนวมด้วยครับกวินส่งนวมด้วยครับที่ชกคู่แรกนะครับ เชิญอาจารย์พนิชครับ
มาดูครับมวยคู่นี้ นี่แหละครับมวยต้นกล้า
โอ้ยกเป็นคู่ที่7นะครับขอประทานอภัยนะครับยกกับเทพมงคลเป็นคู่ที่7นะครับ ส่วน รถบดกับขวานเพชรเป็นคู่ที่12นะครับ มาดูยก2นะครับ คู่นี้ 4,000 กับ 200นะครับ มาเป็น คู่มวยเด็ก
จังหวะสองดิ้ง
คุณภาพครับ แดงนี่จาก ค่ายศิษย์หม้อน้ำครับค่ายใหญ่จากอำเภอพยุ ส่วนน้ำเงินนี่ก้องวนาครับค่ายดีคุณภาพจากอำเภอภูสิงห์ครับ โอ้โหดูครับเล็กๆเล็กๆเล็กๆครับ แต่ว่าอาวุธไม่เล็กนะอาจารย์พนินะอาวุธไม่เล็กครับ
ตอนนี้เดินเข้าหาแล้วครับทางด้านเจ้าก้องวนา
หลังจากพานักมวยฉลองสงกรานต์ครับคู่นุ่ยครับ วันนี้ก็มาทำหน้าที่เหมือนเดิมเลยครับ ทีมงานอลงกรมวยไทยทีมงานศิษย์หม้อน้ำครับ ถือว่าเป็น ปีใหม่ของ คน
ยกที่3ครับ คู่นี้ชกกันที่5ยกนะครับ เจ้าวนานี่พยายามยกเข่าเสียบแล้วครับ ทางด้านเทพมงคลก็พยายามโต้ตอบด้วยเข่าเหมือนกันครับ โอ้ยแข้งนี้ครับคนละแข้งแล้วครับ เจ้ากองวนาพยายามสืบเท้าก้าวเข้าหาแล้วครับ เทพมงคลก็จดจ้องดู ในครับดูใน โอ้นี่เจ้ากองวนานี่ศอกครับ ไฮไลท์อยู่ที่ศอกนะครับ
มวยเล็กนะมวยเด็กมวยเล็กแต่ว่ามีศอกครับ โอ้มีศอกครับมีศอกครับมวยเล็กคู่นี้ครับอาจารย์พนิษฐ์ครับ
ครับผม โอ้ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ
แดงนี่เทพมงคลครับ ถ้ามองเผินๆนี่เหมือนฝาแฝดครับคู่นี้หน้าตาเหมือนครับ เอาอาจารย์กิติชัยงามวิไลครับบนเวทีครับ ไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนครับ สับอย่างเดียว สับอย่างเดียวครับอาจารย์กิติชัยครับ โอ้โห มวยเล็กๆครับเสียงเชียร์เริ่มดังครับ นี่ยกสามครับอาจารย์พนิษฐ์ครับ
ครับผม เจ้ากองวนาไม่ลดละความพยายามนะครับพยายามเดินเข้าหาต่อตูตี แม่แต่ เทพมงคลเองก็มีเข่าแล้วครับ ดูได้ครับจับ แม่กองวนาพยายามเอายกเข่ากันครับ
มาดูแล้วน่าจะเป็นน้องชายของเพชรฟ้าใสนะครับ แชมป์มวยไทยในขนมต้มนะครับ นี่ครับไมโครแจ้งมาแล้ว 2,000 นะครับคู่ที่5นะครับ ยก4ครับ แดงในเทพมงคลครับ เอากองวนา กองวนาครับจากสับสมุย หรือว่าบ้านวนาสวรรค์ครับ ไรพัฒนา ทีมงานของเสี่ยหนึ่งครับ
เอายกเดียวนี่ยกหน้าเดิน
โอ้ยดูครับซ้ายของเทพมงคลครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เอ็ก
ดูซ้ายอีกแล้วครับเทพมงคล
หยุดแล้วหยุดแล้ว ดักเอา
ทีบเอาซ้ายโอ้ซ้ายยาวครับ
เฮ้ยเฮ้ยโยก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 
4,400ครับเอาซ้ายอีกแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูไอ้เจ้าก้องวนานี่ ยกสี่ครับ เอาถึงตัวแล้วก้องวนา
ตายแล้ว
ยกสี่ยังไม่มีโอกาสได้ใช้ศอกครับอาจารย์พนิชครับ
ครับผม ดูในอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ดูหน้าตาของไอ้เจ้าก้องวนานี่เอาเรื่องเลยครับนี่
ถอยดักเตะไม่ต้องเชียร์
เดินบทเดินขยี้ครับแม่ โอ้โห
เอาเรื่องไป
เจ้าก้องวนานี่แก ร้องเพลงเพราะนะ แกร้องเพลงเพราะ เอา แกชอบร้องเพลงไอ้หนุ่มดอยเต่าครับ ก้องวนานี่แกชอบไอ้หนุ่มดอยเต่า เป็น FC ของวงนกแลสมัยนั้น ไอ้หนุ่มดอยเต่าชอบครับแกร้องเพราะด้วย เอาแต่ว่าบนเวทีครับอาวุธครับ ดูครับเทพมงคลมา พลิ้วครับวันนี้มาพลิ้วเหลือเกินก็ยกช่อฟ้านะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญฉลองสงกรานต์นะครับ ยกสุดท้ายครับ หรือว่าเทพมงคลศิษย์หม้อน้ำแดงครับ น้ำเงิน ก้องวนา ว.เทคโนหลวงปู่สวงเลยครับ นี่ยกสุดท้ายครับ โอ้ดูครับผิวเหลือเกินครับก้องไอ้เจ้าเทพมงคลวันนี้ครับ โอ้ยดูครับซ้ายฉายตลอดครับ แต่ว่าก้องวนาประเภท ไม่มีโต๊ะแตะอยู่แล้วครับ ทีมงานเซียนเน่ง วันนี้มาเป็นตัวแทนของพ่อเลี้ยงศักดิ์ชัยตัวแทนของเสี่ยก๊อฟบารมีนะครับ มีทั้ง พรทิพย์มีทั้งเพชรฟ้าใสครับมาลุ้นมาเชียร์ โอ้ดูครับ กองเชียร์ก็ให้กำลังใจแล้วครับ อย่างไรไม่จนครับก้องวนา โอ้ยเอา ได้มาแข้งหนึ่งครับขวาของก้องวนาครับ ขวาครับเล่นพับในครับ ก้องวนาเอ้า โดนรวบโดนรวบครับโดนรวบครับ เป็นมวยเด็กที่ชกแล้วน่ารักทั้งคู่ครับ ตอนนี้ท่านนายกธนวัฒน์อภัยศิลาก็ลุ้นอยู่ที่ เทศบาลพายุนะครับทีมงานครูอภิชาติรัศมีหมดยกสุดท้ายครับ อาจารย์กิติชัยงามวิไลครับ